พ่อขุนผาเมืองผู้เรืองฤทธา องค์พระราชาแผ่เมตตาคุ้มเยา เป็นนักรบกล้า แห่งพนาป่าเขา ก่อตั้งภูมิลำเนา คือเมืองราชธานี
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อิมินาการเรนะสวากขาโตภควตาธัมโม สังฆังนะมามิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ โต สัมมา สะภะคะวะโต มิสังฆังสรณังศิลสาอาหังวะติโหตุยาติตังธัมมังยานิวะอันตลิอุนานะโสภะคะวะอะระหังสังเวจาจรณสัพพิสัทธาเทวมโนสาโนภะคะวะโตสาวโตสาวกสาวันตุเต
เพื่อความสุข กลับขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทางเก้า สาธุบุญกุศล สา
ว่าพ่อขุนผาเมือง ท่านต้องสละเลือด สละ ชีวิตของท่านปกบ้านป้องเมืองละโส ยะถา
สพพิติโย
วิวัจจันตุสาภิวา
ทนสี
ริสเนจา
ทาง โรงเรียน
วิโภ
ใครบังอาจคิดร้ายทำลายหลอน ลูกหลานกูจะไม่ยอมให้บั่นทอน แผ่นดินนอนแห่งนี้มีชื่อไทย พ่อขุนผาเมืองเป็นบุตรชายคนโตของพ่อขุนศรีนาวนามถม เจ้าเมืองสุโขทัยคนแรก ลูกหลานไทยซาบซึ้งคุณความดี พระคุณนี้สถิตในใจปวงชน
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
แผ่นดินนอนแห่งนี้ มีชื่อไทย
พ่อขุนผาเมืองผู้เรืองฤทธา องค์พระราชา